คุณผู้ชมครับจุดนี้คือห้วยเสียวนะครับหลังดงภูดินอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเราได้ลงพื้นที่ตรงนี้ยังไม่ท่วมนะครับคุณผู้ชมครับก็จะไปท่วมที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองถึงสาม ของทางลัดที่แยกจากห้วยเสียวนะครับไปยังเส้นทางบ้านมะยางตรงนี้นะครับยังปิ่มปิมอ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับตรงนี้ยังปิ่มๆสะพานห้วยเสียวอยู่แต่ณวันนี้ครับ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับต้องบอกว่าน้ำมามากครับ สูงจุดนี้นะฮะประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรและเดี๋ยวเราจะไปติดตาม ในส่วนของเส้นทางพื้นที่ไปยังบ้านมะยางที่เราเคยสำรวจนะครับซึ่งทางทีมงานและตัวผมเองได้ลงสำรวจรวมไปถึงพื้นที่ของอบต.ด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ สถานการณ์น้ำใน อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมเช่นเดียวกันจุดนี้นะครับเป็นจุดเส้นทางแยกจากห้วยเสียวเพื่อไปยังบ้านมะยางไปเส้นทางลัดนะครับเราจะสังเกตได้ว่าจากวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่เราได้รายงานข่าวผ่านมาช่วงกิโลเมตรที่สองถึงกิโลเมตรที่สามนะครับจะเป็นจุดที่มีน้ำเอ่อล้นขึ้นมาท่วมและไม่สามารถสัญจรในเส้นทางนี้ได้แต่ณวันนี้นะครับ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เส้นทางนี้ไม่สามารถที่จะสัญจรได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าน้ำได้เอ่อล้นจนมาถึงปากทางและเส้นทางที่จะสัญจรจากอำเภอราศีสไลยนะครับไปยังบ้านด่านนะครับรวมไปถึงหมู่บ้านอื่นๆในอบต.ด่านก็ การสัญจรเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับก็จะมีแต่เพียงรถใหญ่เท่านั้นที่สามารถสัญจรได้รถเล็กนะครับอย่างรถเก๋งหรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ไม่สามารถสัญจรในเส้นทางนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำเอ่อล้นขึ้นมาถึงถนนและก็สะพานตั้งแต่ช่วงห้วยเสียวนะครับหลังจากหลังดงภูดินจนไปถึงบ้านด่านแล้วการสัญจรยากลำบากมากเราจะไปติดตามข่าวจากทีมงานของเราครับ ครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดของสะพานเสียวซึ่งทางโรงพยาบาลราศีสไลยได้มารับผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็สามารถสัญจรเข้ามาได้ถึงแค่จุดนี้นะฮะก็คือจุดของดงภูดินห้วยเสียวตรงนี้นะครับโดยจะมีรถจากกองทัพไทยนะครับที่ไปรับผู้ป่วยจากด้านในหมู่บ้านออกมาด้านนอกนะครับก็คือจุดห้วยเสียวเพื่อส่งต่อให้กับทางด้านโรงพยาบาลราศีสไลยนะครับรับผู้ป่วยเพื่อไปปฐมพยาบาลที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านคุ้มบ้านท่าเจริญนะครับหมู่ที่สิบสามตำบลด่านนะครับตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับนี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับที่กำลังก่อกระสอบทรายนะครับเพื่อป้องกันน้ำนะครับที่กำลังจะเข้ามาถึงโรงสีชุมชนนะครับเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านชุมชนนะครับ เอส เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ทางชาวบ้านนะครับได้ช่วยกันก่อกระสอบทรายเพื่อทำแนวกั้นน้ำ ในตรงนี้นะครับ
ครับผมนี่คือ รถท่าทรายนะครับจากทางท่าทรายรุ่งอรุณนะครับได้รับการสนับสนุนมาสนับสนุนชาวบ้านนะครับ ที่ได้รับปัญหาประสบอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่าทรายรุ่งอรุณนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของหมู่ที่ห้าบ้านด่านตำบลด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางทีมงานข่าวของเราได้ลงพื้นที่ในการสำรวจตรวจสอบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมมาแล้วและวันนี้เราได้มาลงพื้นที่ในจุดนี้เพื่อสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เห็นได้ว่าระดับน้ำมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ สิบห้า เซนติเมตรซึ่งน้ำในจุดนี้นะครับมีความสูงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับซึ่งสามารถสังเกตได้ทั้งคนแล้วก็สัตว์นะครับก็ต้องอพยพขึ้นมาอยู่บนที่สูงเนื่องจากในพื้นที่ของบ้านก็ไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้แล้วแล้วก็พื้นที่นาก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันจึงต้องพายเรือเพื่อไปเกี่ยวข้าวนะครับอาจจะได้มากได้น้อยนะครับก็แล้วแต่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็กระบือนะครับก็ต้องย้ายขึ้นมาสร้าง คอกใหม่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ได้รับผลกระทบในส่วนของสัตว์เช่นเดียวกันและตอนนี้ก็ต้องรอเวลานะครับให้มวลน้ำมหาศาลเนี่ยนะครับได้เคลื่อนตัวผ่านจุดนี้ไปให้รวดเร็วที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้รับผลกระทบไปมากกว่านี้ครับ ครับภาพรวมสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของตำบลด่านตอนนี้ยังไงครับ
ครับเอ่อตอนนี้สถานการณ์น้ำก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ในส่วนของที่การ แจ้งเตือนให้ประชาชนที่อยู่ ติดกับน้ำก็ให้ ช่วยกันดูแลสิ่งของให้ยกขึ้นที่สูงนะครับตอนนี้ช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันก็กำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสถานการณ์น้ำครับ
แนวทางการแก้ปัญหาตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
แนวทางในการแก้ไขปัญหาตอนนี้ก็ ออกทางองค์การบริหารส่วนตำบลด่านก็ออก ดูแลพี่น้องที่กำลังประสบน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าที่นาอย่างนี้ก็ออกไปนะครับออกไปสำรวจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก็ได้ช่วยเหลือเป็นบางส่วนให้ ช่วยขนของขึ้นจาก น้ำ ขึ้นมาอยู่ที่พักที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ครับแล้วในส่วนของความเสียหายในพื้นที่นะครับตอนนี้ประเมินสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าจะเป็นพื้นที่นานะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นไร่
ครับสองหมื่นไร่ครับ
ครับ แนะนำเส้นทางในการเดินทางในจุดของตำบลด่านนิดหนึ่งครับ
ครับก็ในส่วนที่จะสัญจรไปมาทาง จากช่วงของตำบลด่านไปราศีนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า อาจจะลำบากอยู่นะครับเพราะว่าน้ำกำลังเอ่อขึ้นเรื่อยๆก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลด่านก็ได้ นำรถนะครับนำรถที่จะมา บริการให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาแล้วก็ มีรถ ส่วนมาจากต่างจังหวัด ก็จะแนะนำให้ถ้าเป็นรถเล็กก็จะมีรถ มีเรือนะครับมีเรือที่จะ นำข้ามฟาก แล้วก็ในส่วนที่ พี่น้องที่จะสัญจรไปมาก็ให้ขึ้นรถที่ทางราชการจัดมาให้นะครับมา บริการให้
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านโนนสังตำบลด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับและภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นชาวบ้านนะครับที่กำลังรีบเก็บเกี่ยวข้าวนะครับซึ่งทางนายอำเภอ เกียงเดชวัฒนวงศ์สิงห์นะครับนายอำเภอราศีสไลยนะครับได้แจ้งเตือนประชาชนนะครับว่าน้ำจะมีระดับเพิ่มสูงขึ้นจึงได้ประกาศให้ชาวบ้านรีบเก็บเกี่ยวข้าวครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเป็นอุปกรณ์ติด ติดรถนะครับหรือป้ายทะเบียนรถนะครับที่ว่า ได้ตกหล่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นของใครบ้างนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของ อาสาสมัครป้องกันบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลด่านนะครับได้เก็บไว้นะครับถ้า ใครคิดว่าเป็นเจ้าของนะมาขอรับได้เลยนะครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของอบต.ด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับล่าสุดของวันนี้ก็คือ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆในส่วนของตำบลด่านนะครับในหมู่บ้านต่างๆซึ่งในพื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่จากบ้านดงแดงนะครับไปยังห้วยเสียวประมาณสามกิโลเมตรพื้นที่จุดนี้นะครับได้รับผลกระทบก็คือน้ำนะครับได้เอ่อล้นขึ้นมาถึงผิวถนนประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับทำให้การสัญจรเนี่ยรถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรได้นะครับก็จะมีเพียงรถปิกอัพหรือว่ารถใหญ่ที่สามารถสัญจรในเส้นทางนี้ได้โดยทางหน่วยพัฒนาทหารเคลื่อนที่ห้าสิบสามหรือว่านพคห้าสิบสามนะครับ จากสำนักงานภาคห้าหน่วยบัญชาการการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับจากทางด้านบ้านส้มปล่อยน้อยตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษก็ได้อนุเคราะห์รถมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องในจุดนี้นะครับทั้งส่วนของการลำเลียงรถ มอเตอร์ไซค์นะครับรถจักรยานยนต์ข้ามฝั่งไปในจุดสามกิโลเมตรตรงนี้หรือว่าทางด้านผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับก็จะลำเลียงไปยังโรงพยาบาลราศีสไลยเพื่อทำการปฐมพยาบาลด้วยนะครับรวมไปถึงพื้นที่ต่างๆที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบอยู่เช่นเดียวกันนะครับส่วนของอบต.ด่านนะครับซึ่งทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านท่านบุญศรีอาจหารแล้วก็ท่านรองนายกนะครับ ได้ลงพื้นที่ในการสำรวจตรวจสอบนะครับพื้นที่จากห้วยเสียวมาบ้านดงแดงแล้วก็ ทางกรมทางหลวงนะครับก็ได้เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในส่วนของเส้นทางที่ได้รับ ผลกระทบและก็เกิดความเสียหายนะครับก็ได้เข้ามาซ่อมแซมตลอดได้มีการเฝ้าระวังตลอดจากทางด้านกรมทางหลวงนะครับและก็พื้นที่ต่างๆที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นที่เราไปลงพื้นที่ที่บ้านคุ้มท่าคุ้มของบ้านท่าเจริญนะครับบริเวณของพระธาตุศรีดาตรงนี้ก็ได้มีการตั้งกระสอบทราย ชาวบ้านก็ได้ร่วมกันสร้างแนวกระสอบทรายนะครับเพื่อป้องกันน้ำไม่ให้เข้ามายังโรงสีชุมชนของโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านชุมชนหรือว่า เอส เอ็ม แอล นะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น บ้านด่านหมู่ห้านะครับที่เราเคยไปลงพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาวันนี้เราได้ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เห็นได้ว่า ระดับน้ำมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องเกี่ยวข้าวในน้ำกันแล้วครับ และที่ผ่านมานะครับพื้นที่ต่างๆที่เราได้ลงสำรวจเราก็จะไปลงสำรวจเพิ่มเติมนะครับแต่ในส่วนวันนี้เราได้มาลงพื้นที่เจาะลึกในส่วนของอบต.ด่านซึ่งตอนนี้ถือว่ามีปัญหามากและก็ได้รับผลกระทบมากกว่าพื้นที่อื่นในอำเภอราศีสไลยและความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำในอำเภอราศีสไลยทางทีมข่าวเยาวชนราศีสไลยของเราจะลงพื้นที่ในการสำรวจตรวจสอบเพื่อรายงานสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง